สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ประเด็นแรกที่ต้องจับตาคือการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ตุรกีซึ่งมันล้มเหลวนั่นเองนะคะ ภายหลังจากที่การประชุมระหว่างตัวแทนสองสองประเทศเนี่ยมีนานกว่า เก้าสิบ นาที โดยทั้งสองประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้ ทั้งนี้เนี่ยรัสเซียปฏิเสธที่จะยอมรับเงื่อนไขของยูเครนสำหรับการเป็นประเทศที่เป็นกลางนั่นเองนะคะ การคว่ำบาตรเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียและรวมถึงเศรษฐกิจโลกเช่นเดียวกัน โดยราคาพลังงานและราคาอาหารเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้น ทั้งนี้เนี่ยรัสเซียยอมรับว่าการคว่ำบาตรเนี่ยได้รับผลกระทบ แต่มันสามารถทำให้รัสเซียเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นขึ้น และพึ่งพาตนเองได้ดีนะคะ อย่างไรก็ตามรัสเซียก็ยังคงเดินหน้าที่ใช้ปฏิบัติการพิเศษทางการทหารต่อยูเครน โดยจะไม่นำเอาอธิปไตยของชาติเนี่ยไปแลกกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจระยะสั้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเราจะเห็นได้ว่าการเจรจาแม้จะไม่มีข้อตกลง แต่แรงกดดันสำหรับภาคการเงินการลงทุนดูเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้น หลังจากที่นายเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียประเมินว่าวิกฤตยูเครนในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ลุกลามจนเกิดเป็นสงครามนิวเคลียร์นั่นเองนะคะ ประเด็นถัดมาค่ะคือการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี นะคะแล้วก็การประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะคะ ธนาคารกลางยุโรปเนี่ย มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่ว่าได้ส่งสัญญาณยุติการซื้อพันธบัตรที่เร็วขึ้นนะคะ เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแต่ระดับ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เนี่ยโครงการ พี อี พี พี เนี่ยจะจบในเดือนมีนาคม แต่ส่วนโครงการของ เอ พี พี นะคะจะมีการค่อยๆลด Money Supply ลงเดือนละ หนึ่งหมื่น ล้าน ยูโรนะคะสำหรับไตรมาสสองก็คือในเดือนเมษายนเนี่ยจะมีการซื้อพันธบัตรที่ สี่หมื่น ล้าน และในเดือนพฤษภาคมจะมีการซื้อพันธบัตรที่ สามหมื่น ล้าน ส่วนในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีการซื้อพันธบัตรที่ สองหมื่น ล้านนะคะ และในไตรมาสสามเนี่ยจะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ การจะปรับลดวงเงินการซื้อพันธบัตรนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องอาศัยข้อมูลทางเศรษฐกิจของยูโรโซนในในเวลานั้นๆนะคะ ส่วนสหรัฐค่ะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และเทียบรายปีนะคะ จากราคาพลังงานแล้วก็อาหารที่เร่งตัวขึ้นท่ามกลางวิกฤตยูเครนแล้วก็ปัญหาอุปทานคอขวดค่ะสำหรับภาพรวมการตลาดการเงินการลงทุนนะคะ ก็คือตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลงในกรอบแคบโดยปัจจัยหลักๆก็มาจาก สอง ประเด็นค่ะ วิกฤตยูเครนที่ยังคลุมเครือแล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่มันพุ่งขึ้นนะคะ ก็คือต้องบอกว่า Core ซี พี ไอ เนี่ยพุ่งขึ้นจากราคาพลังงานและอาหารที่เร่งตัวขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยกดดันสำหรับการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ อย่างไรก็ตามค่ะ ปัจจัยบวกที่ทำให้ตลาดคลายกังวลมากขึ้นก็คือการประชุมในกลางเดือนนี้ก็ประเมินว่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวลดลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่หาข้อยุติระหว่างรัสเซียยูเครนไม่ได้ แล้วก็การประชุมครั้งนี้ค่ะ ก็แม้ว่า อี ซี บี จะคงอัตราดอกเบี้ยระดับเดิม แต่การปรับลด Money Supply ค่ะที่เร็วขึ้นเพื่อสกัดเงินเฟ้อเป็น negative surprise สำหรับตลาดค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยยังคงให้น้ำหนักในเดือนธันวาคมค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการผ่อนคลายในวิกฤตยูเครนแล้วก็แล้วก็อินเดียกับเกาหลีใต้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ การเลือกตั้งขานรับเรื่องประเด็นของการเลือกตั้งนั่นเองค่ะส่วนตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำดีดตัวขึ้นเหนือ สองพัน เหรียญอ่า สองพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นในกรอบที่ประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดจุดห้าแปด ส่วน bond yield สหรัฐสิบปีก็เร่งตัวขึ้นแตะระดับที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากว่าเงินเฟ้อที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ